เคยเป็นกันไหมครับ ตั้งใจไว้ซะดิบดีเลยว่าจะทำนู่นทำนี่ แต่พอถึงเวลาจริง ๆ เออ ไว้ก่อนแล้วกันคำนี้โผล่มาตลอดเลยใช่ไหมครับ เราทุกคนเนี่ยต้องเคยเจอโมเมนต์แบบนี้กันทั้งนั้นแหละครับไอ้เจ้าการผัดวันประกันพรุ่งเนี่ย แต่วันเนี้ยเราจะมาแชร์เคล็ดลับที่จะมาปราบมันให้อยู่หมัดเลย โดยวิธีที่บอกเลยว่าง่ายมากๆ แต่มันสร้างความเปลี่ยนแปลงที่ยิ่งใหญ่ได้แบบโอ้โหไม่น่าเชื่อเลยล่ะครับ ไอความรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งๆ กับตัวเองนี่แหละครับ ที่มองไปทางไหนก็เจองานกองเต็มไปหมด เพราะคำว่า เดี๋ยวค่อยทำคำเดียวเลย ความรู้สึกแบบนี้นะครับ มันคือสัญญาณเตือนชั้นดีเลยนะ ที่กำลังบอกเราว่า เฮ้ยได้เวลาต้องเปลี่ยนอะไรสักอย่างแล้วนะ ซึ่งเคล็ดลับที่เราจะมาคุยกันวันนี้นะครับ เราไม่ได้คิดขึ้นมาเองนะ แต่ว่ากลั่นมาจากแหล่งข้อมูลเจ๋งๆ 2 ที่เลย ที่แรกก็คือเทคนิคที่เอาไปใช้ได้ทันทีเลย ที่เรียกว่ากฎ 2 นาที จาก Workscape ครับ ส่วนอีกที่หนึ่งเนี่ยมาจากแก่นความคิดของหนังสือที่ดังมากๆทั่วโลกเลย นั่นก็คือ Atomic Habits ของคุณ James Clear ซึ่งเล่มนี้เนี่ยเขาให้เหมือนพิมพ์เขียวสำหรับสร้างนิสัยดีๆ แบบยั่งยืนกับเราเลยครับ โอเคครับ งั้นวันนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าจะคุยเรื่องอะไรกันบ้าง เราจะเริ่มกันที่กฎ 2 นาทีก่อนเลย อันนี้เอาไว้ทลายกำแพงตอนเริ่มต้น จากนั้นเราจะไปดูกันที่พลังของการดีขึ้นแค่ 1%พอเข้าใจพลังของมันแล้ว เราก็จะมาดูวิธีสร้างระบบ เพื่อให้การเปลี่ยนแปลงนี้มันอยู่กับเราไปตลอด และสุดท้ายเราจะมาสรุปกันว่าทั้งหมดนี้จะนำเราไปสู่เส้นทางสู่ตัวตนที่เจ๋งขึ้นได้ยังไงครับ เอาละครับ มาเริ่มกันเลยกับเครื่องมือชิ้นแรก ขอบอกเลยว่าอันนี้ทรงพลังมาก เพราะมันทำได้เลยทันที นั่นก็คือกฎ 2 นาทีครับ เทคนิคง่ายๆ ที่จะมาพังกำแพงความขี้เกียจตอนเริ่มต้นของเราเนี่ยแหละ แล้วกฎ 2 นาทีนี้มันคืออะไรกันแน่ พูดง่าย ๆ เลยนะครับ มันเป็นกลยุทธ์ที่บอกว่า ถ้ามีอะไรก็ตามที่เราทำเสร็จได้ในเวลาไม่เกิน 2 นาที ให้ทำมันทันทีเลยครับ อย่าคิดเยอะ อย่ารอ แค่ลุกไปทำเลย คือไอเดียของมันเนี่ยเขาออกแบบมาเพื่อทลายกำแพงด่านแรกที่มันดูใหญ่โตน่ากลัวนั่นแหละครับ ซึ่งจริง ๆ แล้วไอเดียนี้ก็มาจากคุณเดวิดอัลเลนนะครับ คนที่เขียนหนังสือดังมาก ๆ ชื่อ Getting Things Done นั่นเอง เขาพูดประโยคเด็ดไว้เลยว่า อะไรก็ตามที่ใช้เวลาทำไม่ถึง 2 นาที ให้ลงมือทำไปเลยทันที เป็นคำพูดที่แบบโหเรียบง่ายมาก แต่โคตรทรงพลังเลยนะครับ แล้วมัน work ได้ยังไงล่ะ อย่างแรกเลยนะครับ มันช่วยไม่ให้งานเล็กๆ น้อยๆ เนี่ย มันกองกองกอง จนกลายเป็นภูเขาขนาดย่อมๆ ครับ นึกภาพตามนะครับ ล้างจานแค่ใบเดียว จัดโต๊ะที่รกนิดๆ หน่อยๆ ถ้าเราทำเลยมันก็จบใช่ไหมครับ ที่สำคัญไปกว่านั้นคือ มันเปลี่ยนความคิดในหัวเราเลยนะ จากที่เคยคิดว่า เออ เดี๋ยวค่อยทำกลายเป็นเฮ้ย แป๊บเดียวเอง เสร็จแล้ว พอทำเสร็จปุ๊บ มันจะเกิดโมเมนตัมครับ เกิดความรู้สึกดีๆ กับตัวเองว่า เออ เราก็ทำได้นี่หว่า แล้วพอทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ นะครับ วินัยกับความรับผิดชอบมันจะตามมาเองแบบไม่รู้ตัวเลย โอเค พอเราใช้กฎ 2 นาที พังกำแพงการเริ่มต้นได้แล้ว ทีนี้ก็มาถึงสเต็ปต่อไปครับ คือจะทำยังไงให้เราทำมันอย่างต่อเนื่องได้แบบยั่งยืน คำตอบก็อยู่ในนี้เลยครับ พลังของการดีขึ้นวันละ 1%ซึ่งเป็นแก่นสำคัญจากหนังสือ Atomic Habits เลย ไอเดียหลักของมันก็คือ แทนที่เราจะไปตั้งเป้าอะไรที่มันใหญ่โตมโหฬารแบบว่าฟังเราท้อตั้งแต่ยังไม่เริ่มเลยนะ ให้เราเปลี่ยนมาโฟกัสที่การปรับปรุงอะไรเล็ก ๆ น้อย ๆ ในแต่ละวันแทนครับ เพราะเข้าจริงแล้วการเปลี่ยนแปลงที่มันจะอยู่กับเราไปตลอดเนี่ย มันไม่ได้เกิดจากการฮึดทำอะไรยิ่งใหญ่แค่ครั้งเดียวนะครับ แต่มันเกิดจากการทำสิ่งเล็ก ๆ แต่ทำสม่ำเสมอตั้งหาก คำว่าดีขึ้นแค่วันละ 1%ฟังดูแบบจิ๊บจ้อยมากเลยใช่ไหมครับ น้อยมาก แต่เชื่อเถอะครับ พลังของมันมหาศาลมาก เพราะมันคือพลังของการทบต้นครับ ลองคิดดูนะ ถ้าเราทำแบบนี้ได้ทุกวัน ครบ 1 ปี ผลลัพธ์ที่ได้มันไม่ใช่แค่ดีขึ้น 365%นะครับ แต่มันคือดีขึ้นถึง 37.78 เท่า โอ้โห เห็นไหมครับว่านี่แหละคือพลังของความเปลี่ยนแปลงเล็ก ๆ ที่พอสะสมกันแล้วมันกลายเป็นอะไรที่ยิ่งใหญ่มากๆ มีตัวอย่างหนึ่งที่ชัดมาก แล้วก็เป็นที่ชื่นชอบมากๆเลยครับ คือเรื่องของทีมจักรยานของอังกฤษ คือเมื่อก่อนเนี่ยนะครับ ทีมนี้เป็นทีมท้ายตารางตลอดเลย จนกระทั่งเขาเอาหลักการปรับปรุง 1%เนี่ยมาใช้กับทุกอย่างเลยนะ ย้ำว่าทุกอย่างจริง ๆ ตั้งแต่อาหารการกิน ความสบายของเบาะที่นั่ง ไปจนถึงชนิดของเจลที่ใช้นวดกล้ามเนื้อ แล้วผลลัพธ์เป็นไงรู้ไหมครับ ไม่กี่ปีหลังจากนั้น ทีมนี้กวาดแชมป์โลก คว้าเหรียญโอลิมปิก คือครองวงการแบบถล่มทลายไปเลยครับ ทีนี้พอเราเห็นภาพแล้วว่าการเปลี่ยนแปลงเล็กๆ เนี่ยมันทรงพลังขนาดไหน คำถามต่อมาที่หลายคนคงคิดในใจก็คือ แล้วเราจะทำยังไงให้มันเกิดขึ้นได้จริง ๆ ล่ะ จะทำยังไงให้มันต่อเนื่องคำตอบอยู่ใน part นี้เลยครับ นั่นก็คือการสร้างระบบเพื่อการเปลี่ยนแปลงครับ จุดที่สำคัญมากๆเลยนะครับ คือเราต้องเปลี่ยนโฟกัสจากการมองที่เป้าหมายปลายทาง มาการใส่ใจที่ระบบหรือกระบวนการในแต่ละวันแทน เป้าหมายเนี่ยมันคือผลลัพธ์ที่เราอยากได้ใช่ไหมครับ เช่น ฉันจะลดน้ำหนัก 10 กิโล ซึ่งถ้าทำไปเดือนนึง แล้วน้ำหนักไม่ลงเนี่ยท้อเลย แต่ระบบคือสิ่งที่เราทำทุกวันครับ เช่น ฉันจะวิ่งวันละ 15 นาที โฟกัสแค่ตรงนี้พอ ทำไปเรื่อยๆ เดี๋ยวผลลัพธ์มันตามมาเอง แบบนี้มันยั่งยืนกว่ากันเยอะเลยครับ แล้วถ้าจะกำจัดนิสัยที่ไม่ดีล่ะทำยังไง ในหนังสือเขาก็แนะนำ3ขั้นตอนง่าย ๆ เลยครับ ซึ่งมันจะตรงข้ามกับการสร้างนิสัยดีเลยนะ ข้อแรกทำให้มันมองไม่เห็น อย่างเช่น ถ้าไม่อยากเล่นมือถือบ่อย ก็เอามันไปเก็บไว้ห้องอื่นซะ ข้อ 2ทำให้มันไม่น่าดึงดูด และข้อ 3ทำให้มันยากเข้าไว้ คือสร้างอุปสรรคให้การทำนิสัยแย่ๆของเรามันลำบากขึ้นนั่นเองครับ และอีกปัจจัยหนึ่งที่แบบสำคัญสุดๆ เลยนะครับ ก็คือเรื่องของสภาพแวดล้อมครับ เรื่องนี้มีตัวอย่างที่น่าสนใจเพียบเลยนะ อย่างโรงแรมแห่งหนึ่งแค่ย้ายตู้กดน้ำเปล่ามาวางในที่ที่เห็นง่ายกว่าตู้น้ำอัดลม แค่นี้เองเด็กๆ ก็ดื่มน้ำเปล่ากันมากขึ้นแล้ว หรือเรื่องทหารอเมริกันที่ติดยาตอนไปรบ แต่พอกลับมาบ้านก็เลิกได้ เพราะสภาพแวดล้อมที่บ้านมันไม่เอื้อให้หามาเสพได้ง่ายๆไงครับ หรือสุดยอดไปกว่านั้น คือเรื่องของสามพี่น้องที่กลายเป็นแชมป์หมากรุกโลก เพราะเขาโตมาในบ้านที่พ่อแม่สร้างบรรยากาศให้มีแต่หมากรุกเต็มไปหมด เรื่องพวกนี้มันบอกเราชัดเลยนะครับว่า สภาพแวดล้อมเนี่ยมีผลกับพฤติกรรมเรามากกว่าที่เราคิดเยอะเลย เอาละครับ เดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้ว เดี๋ยวเราจะมาสรุปรวบยอดแนวคิดทั้งหมดนี้กันนะครับ เพื่อให้เห็นภาพชัดๆว่า เราจะสร้างเส้นทางสู่การเป็นคนที่ดีขึ้นกว่าเดิมได้ยังไง
ถ้าจะต้องให้จำอะไรสักอย่างจากเรื่องราวทั้งหมดนี้นะครับ อยากให้จำประโยคนี้ไว้ในใจเลย การกระทำเล็กๆ ในวันนี้สามารถนำไปสู่ตัวตนที่ยิ่งใหญ่ได้ในอนาคต ประโยคนี้แหละครับ คือหัวใจสำคัญที่เชื่อมทุกอย่างเข้าด้วยกัน ทั้งกฎ 2 นาทีและปรัชญาการดีขึ้นวันละ 1%
สรุปง่ายๆนะครับ นี่คือชุดเครื่องมือสำหรับการเปลี่ยนแปลงที่ทุกคนเอาไปใช้ได้เลย 1. เรามีกฎ 2 นาทีเอาไว้ปราบความขี้เกียจตอนเริ่มต้น 2. เรามีหลักการพัฒนาวันละ 1%เอาไว้สร้างความสม่ำเสมอ และ 3. เรามีการออกแบบสภาพแวดล้อมเพื่อช่วยทำให้นิสัยดีๆ มันเกิดขึ้นง่ายขึ้น แค่วางรองเท้าวิ่งไว้ตรงประตูทางออก แค่นี้ก็เป็นการเริ่มต้นที่ยอดเยี่ยมแล้วครับ สุดท้ายนี้คำถามที่สำคัญที่สุด มันอาจจะไม่ใช่ว่า เมื่อไหร่ฉันจะเปลี่ยนแปลงตัวเองครั้งใหญ่ได้สักที แต่คำถามที่น่าจะสำคัญกว่าก็คือ อะไรคือการกระทำเล็กๆ แค่อย่างเดียวที่เราจะเริ่มทำได้เลยตั้งแต่วันนี้ ลองถามตัวเองดูนะครับ หวังว่าเรื่องราวในวันนี้จะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะครับ ขอบคุณมากๆที่ติดตามกัน สวัสดีครับ